ไปเริ่มต้นเตรียมในส่วนของแป้งกันก่อนเลยค่ะ ใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ยี่ห้ออะไรก็ได้ 65 กรัม หรือครึ่งถ้วยตวง หรือ 8 ช้อนโต๊ะ แป้งข้าวเจ้า 32 กรัม หรือเศษ1ส่วน4ถ้วยตวง หรือ 4 ช้อนโต๊ะ แป้งข้าวโพด 32 กรัม หรือเศษ1ส่วน4ถ้วยตวง หรือ 4 ช้อนโต๊ะ ผงฟูเศษ1ส่วน4ช้อนชา เกลือเศษ1ส่วน4ช้อนชา เบกกิ้งโซดาเศษ1ส่วน4ช้อนชา น้ำตาลทราย 72 กรัม หรือ 6 ช้อนโต๊ะ คนให้กระจายตัวเข้าด้วยกัน เสร็จแล้วพักไว้ก่อน นำชามมาอีก1ใบใส่ไข่ไก่ลงไป1ฟอง ในคลิปใช้ไข่ไก่เบอร์2 นมสดแช่เย็น 150 ml ใช้นมกล่องนมขวดหรือนมโรงเรียนก็ได้ กลิ่นวานิลาครึ่งช้อนชา ตีผสมให้เข้ากัน เทลงแป้งที่เตรียมไว้ คนผสมให้เข้ากัน นำแป้งที่ได้ไปกรอง พักแป้งเป็นเวลา 30 นาทีไม่จำเป็นต้องแช่เย็นนะคะ นำอกไก่มา1ชิ้น ถ้าไม่ชอบอกไก่ใช้เนื้อไก่ส่วนอื่นๆได้นะคะ จากนั้นหั่นเป็นชิ้นขนาดตามต้องการ อกไก่ชิ้นเมื่อสักครู่ป้าหั่นได้ 15 ชิ้นเล็กค่ะ เดี๋ยวจะหมักไก่แบบง่ายๆนะคะ ใช้เกลือ 2 หยิบมือ พริกไทยป่นตามชอบ ขยำขยำขยำให้เข้ากัน ใส่ไข่ไก่ลงไป1ฟอง ใช้ไข่เบอร์อะไรก็ได้ ขยำให้เข้ากันอีกครั้ง ขยำเสร็จแล้วป้าจะเอามาใช้งานเลยนะคะ ไม่ได้หมักทิ้งไว้ ใครไม่รีบจะหมักทิ้งไว้ก่อนก็ได้ นำไก่ชุบเกล็ดขนมปังให้ทั่ว ชุบเสร็จแล้วเดี๋ยวเอาไปทอด ชุบไปทอดไปหรือว่าจะชุบเตรียมไว้ก่อนก็ได้ นำน้ำมันปาล์มใส่กระทะตั้งไฟจนกระทั่งร้อน นำไก่ใส่ลงไปทอดจนกระทั่งสุก ตอนทอดใช้ไฟกลางๆก็ได้ค่ะ อย่าใช้ไฟแรงเกินไปนะ เดี๋ยวเกล็ดขนมปังไหม้ เมื่อไก่สุกแล้วตักขึ้น วางพักผึ่งบนตะแกรงเพื่อให้สะเด็ดน้ำมัน กลับมาที่แป้งที่เราพักไว้ แบ่งแป้งมาผสมสีผสมอาหารตามชอบ คนแป้งทุกครั้งก่อนแบ่งนะคะ ใครไม่ชอบสีผสมอาหารไม่ต้องใส่ก็ได้ คนผสมสีกับแป้งให้เข้ากัน อยากได้สีอะไรจัดไปเลยนะคะ นำกระทะตั้งไฟจนร้อน คลิปนี้ป้าใช้กระทะเครปไฟฟ้าค่ะ แต่กระทะเคลือบธรรมดาก็ใช้ได้นะ เทสว่าความร้อนได้หรือยังด้วยการโปรยหยดน้ำลงไป ถ้ามันเป็นแบบนี้คือร้อนใช้ได้แล้ว การทอดแป้งจะใช้ไฟอ่อนๆนะคะ ตักแป้งเทใส่ลงไปแล้ววนวนวนให้บางแบบนี้ ถ้ากระทะร้อนมากไปหรือร้อนน้อยไปมันจะวนไม่ได้แบบนี้นะคะ ความร้อนกระทะต้องพอดี เมื่อวนแป้งเสร็จแล้ว ใครมีขวดซอส นำแป้งอีกหนึ่งสีใส่ในขวดซอสไว้นะคะ แล้วก็มาบีบยิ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 บแบบนี้ วางไก่ทอดลงไป บีบซอสมะเขือเทศ แล้วก็มายองเนส ทอดจนกระทั่งแป้งสุก สังเกตดูนะคะ ขอบแป้งหรือว่าแป้งส่วนไหนที่มันบางๆเนี่ย เราจะเห็นว่าเริ่มเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาล ใช้ตะหลิวค่ะ กดแป้งให้เป็นรอยตามที่เราต้องการจะพับ แล้วก็ตักแป้งพับ พับเข้ามา3ด้านก่อน อย่าลืมกดแป้งให้เป็นรอยก่อนพับนะคะ มันจะพับง่ายขึ้น เสร็จแล้ว ทำเสร็จแล้วรีบกินตอนที่ยังร้อนๆ แป้งด้านนอกจะกรอบ เดี๋ยวถัดมาต่อกันที่ต้นทุนวัตถุดิบ ต้นทุนวัตถุดิบแป้งโตเกียว1สูตร แป้งสาลีอเนกประสงค์1บาท76สตางค์ แป้งข้าวเจ้า แป้งข้าวโพด ตัวละ1บาท44สตางค์ น้ำตาลทราย1บาท80สตางค์ ไข่ไก่4บาท นมสด7บาท50สตางค์ เบกกิ้งโซดา25สตางค์ ผงฟู50สตางค์ เกลือ25สตางค์ กลิ่นวานิลา1บาท รวม19บาท94สตางค์ 1สูตรถ้าทำได้10ชิ้น ต้นทุนวัตถุดิบแป้งเปล่าต่อชิ้นจะอยู่ที่1บาท99สตางค์ ส่วนของตัวไก่ชุบแป้งทอดบ้างนะคะ อกไก่31บาท50สตางค์ ไข่ไก่ 4 บาท เกล็ดขนมปังใช้ไปประมาณ 100 กรัมค่ะ 13 บาท 50 สตางค์ รวม 49 บาทต่อ 1 สูตร 1 สูตรป้าได้ตัวไก่ออกมาทั้งหมด 15 ชิ้นนะ ดังนั้นต้นทุนวัตถุดิบค่าไก่ชุบเกล็ดขนมปังต่อชิ้นจะอยู่ที่ 3 บาท 27 สตางค์ เดี๋ยวลองเอาต้นทุนวัตถุดิบแต่ละอันมารวมกันดูนะคะ แป้ง 1 บาท 99 สตางค์ ไก่ชุบเกล็ดขนมปัง 3 บาท 27 สตางค์ น้ำมันที่ใช้ทอดเดี๋ยวตีไปว่าสัก 50 สตางค์ต่อชิ้นแล้วกันค่ะ ซอสมะเขือเทศ มายองเนส ตีไป 50 สตางค์ ลืมคิดสีผสมอาหารไปในแป้งนะคะ ขอมาคิดตอนนี้นะ สีผสมอาหารตีไป 25 สตางค์ รวม 6 บาท 51 สตางค์ต่อ 1 ชิ้น ซึ่งต้นทุนตรงนี้เนี่ยยังไม่รวมค่าที่ค่าแรงค่าแก๊สค่าน้ำค่าไฟ ค่าถุงค่ากล่องค่าจีปาถะนู่นนี่นั่นนะคะ ราคาขายขายกี่บาทดี ดูต้นทุนวัตถุดิบของตัวเองนะ แล้วบวกกำไรที่พอใจจากนั้นถึงตั้งเป็นราคาขายค่ะ ถ้าเป็นป้าชิ้นหนึ่งป้าก็คงจะขายสัก 13 ถึง 15 บาทแน่นอนต้องมีคนบอกว่าป้า แพงมากค้ากำไรเกินควร ดูชิ้นเล็กนิดเดียวเอง คือราคาขายที่ป้าแนะนำเนี่ยป้าอิงจากราคาต้นทุนวัตถุดิบนะคะ ใครไม่เห็นด้วยคิดเองอีกทีนะจ๊ะ แล้วก็ตั้งราคาขายเองได้เลย แต่ขอเตือนนะคะ คิดต้นทุนให้ถี่ถ้วนก่อนตั้งราคาขาย เพราะว่าช่วงนี้วัตถุดิบแต่ละตัวนะขึ้นราคาไม่หยุดยั้งเลยค่ะ เวลาเราตั้งราคาขายไปแล้วเนี่ย การจะขึ้นราคานะบอกเลยว่ายากมากมาก สมมุติอยากขายชิ้นหนึ่งสัก10 บาทอย่างเงี้ย อาจจะต้องลองปรับให้ไก่ชิ้นเล็กลง ลองปรับดูเนาะ เอาละค่ะ สุดท้ายฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้าหนึ่งด้วยนะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ